สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเก็บแต้มพลังงานอาณาเขตนะครับ จากเครื่องสกัดพลังงานอาณาเขต ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันสองแมปนั่นก็คือแมปเสือขาวและแมปเต่าดำนะครับ ในส่วนของแมปเสือขาวนะครับ จะต้องมาอัพรูปปั้น รูปปั้นเสือขาวคุยนะครับ ให้ถึงเลเวลหกถึงจะสามารถเปิดใช้เครื่องสกัดพลังงานอาณาเขตได้นะครับ ในส่วนของแมปเสือขาวเนี่ยนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสามเครื่องนะครับ จะอยู่โซนด้านล่าง จะอยู่บริเวณลานน้ำแข็งนะครับ เจ้าเครื่องสกัดพลังงานอาณาเขตเนี่ยนะครับหนึ่งเครื่องเราจะต้องใช้อาวุธในการโจมตีนะครับ ตีมันไปเรื่อยๆจนกว่าแสงสีเขียวมันจะหมดนะครับ ซึ่งก็จะได้แต้มพลังงานอาณาเขตอยู่ประมาณเสา เครื่องหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณ หนึ่งพัน แต้มนะครับ โดยเจ้าเครื่องนี้มันจะรีทุกวันจันทร์นะครับ เมื่อ ครบสัปดาห์นะครับ ครบมาถึงวันจันทร์มันรีเลยนะครับ ไม่ไม่จำเป็นว่าจะเรามาตีวันไหนก็ต้องมาตีวันนั้นนะครับ ก็คือ พอถึงวันจันทร์ประมาณตีสี่นะครับ มันก็จะรีเซ็ตใหม่ให้เรามาตีใหม่ได้นะครับ สำหรับเพื่อนที่ยัง อัพเสาของแมป เสือขาวและแมปเต่าดำยังไม่ครบนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าจะได้แต้ม แบบอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ ในส่วนของแมปเต่าดำนะครับ จะต้องมาอัพรูปปั้นเต่ากระบวยนะครับ ให้ถึงเลเวลหกถึงจะเปิดเล่นได้ ซึ่งในแมปเต่าดำนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า เครื่องนะครับ อยู่มันจะตั้งอยู่บริเวณเหมืองเขตเหมืองนะครับ อยู่ ห้า เครื่องเลย สำหรับผมครับ วาร์ปไปตรงเสานี้นะครับ มันจะไปง่ายเพราะว่ามันจะเป็นทางทางราบนะครับ ถ้าวาร์ปไปใกล้ๆ วาร์ปใกล้ๆ มันจะเป็นการปีนหน้าผานะครับ ซึ่งผมขี้เกียจปีนก็เลยผมมาทางนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ